ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่อากาศสดใสนะครับ ก็เลยจะต้องเดินออกกำลังกายในตอนเช้านะครับ แต่ว่าก็มีน้องๆเขารออยู่นะครับ รออยู่หลายหลายตัวทีเดียวนะครับ รอที่จะเดินเล่นอีกแล้วนะครับ นี่มีอยู่กันนั่งคอยอยู่นะครับ นั่งคอยอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะเดินเล่นนะครับ มาชมนะครับ เดินชมธรรมชาติสวยงามนะครับ ทุกท่านครับ ครับในในเช้าวันที่อากาศสดใสอีกวันนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศเป็นที่ลานจอดรถนะครับ สวยงามตอนนี้ก็จะเป็นที่โล่งนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า อากาศก็เลยดีนะครับ ก็ชมชมกันนะครับ ชมธรรมชาติกันอีกวันนะครับ ทุกท่านครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่าสถานที่ก็เหมาะแก่การที่จะถ่ายภาพในตอนเช้านะครับ อากาศสดใส กับเสียงนกเสียงกาเหมือนเดิมนะครับ กับใบไม้ใบหญ้าสีเขียวนะครับ ครับน้องหมาเขาก็เดินนำหน้าไปนะครับ แต่ว่า เมื่อถึงตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับ เห็นเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเขาก็จะวิ่งเข้าป่าเข้าดงไปนะครับ ส่วนเจ้าตัวดำก็จะเดินนำหน้านะครับ ก็เป็นการสนุกสนานของพวกเขานะครับ ในตอนเช้า เสียงไก่ขันเสียงนกร้องนะครับ กับใบไม้ใบหญ้าสวยงามนะครับ เป็นเจ้าสำรวจเขาเขาเป็นเจ้าสำรวจพื้นที่นะครับ ไปข้างหน้าครับข้างหน้าก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ข้างบนก็จะมีดอกไม้นะครับ ดอก ดอกไม้ก็ยังคงเป็น ดอกที่ยังงดงามอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังบานสะพรั่ง ข้างหน้าก็จะเป็นแสงทองรำไรนะครับ เราเดินไปข้างหน้ากันครับทุกท่านครับ ครับเด็กๆหายหายไม่เห็นสักตัวเลยนะครับ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะครับ อาจจะวิ่งนำหน้าไปแล้วนะครับ เดินไม่ทัน เดินไม่ทันเขาก็จะวิ่งไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีดอกไม้ครับ ดอกไม้เป็นดอกที่อยู่ข้างบนครับ เช้ามืดครับ ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เช้ามืดนะครับ เหมาะแก่การที่จะ เดินเล่นนะครับ เดินออกกำลังกายกับบรรยากาศดีๆนะครับ ส่วนเจ้าตัวเล็กก็เหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวเดียว ฝั่งนี้ก็จะมี ก็จะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นหญ้านะครับ ออกเป็นสีเขียวสดใสครับ สวยงามครับ สวยงาม ครับก็ต้นไม้นะครับ ข้างบนก็จะมองเป็นสีสวยงามนะครับ เราก็เดินไปข้างหน้าก็จะเป็น เป็นทางเดินออกไปนะครับ ตอนเช้าก็จะมีเสียงนกร้องด้วยนะครับ นกร้อง ซึ่งก็เจ้าตัวเล็กก็เดินสำรวจนะครับ เจ้าหมาน้อยก็เดินสำรวจ ส่วนตัวอื่นก็หายไปแล้วนะครับ หายเข้าไปใน อาจจะเดินวิ่งไปข้างหน้าก่อนแล้วนะครับ เราก็เดินนำหน้าเราไป มาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ครับข้างบนก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ดอกไม้สีสีส้มนะครับ สีส้มสีเหลืองสวยงามนะครับ ข้างบน ก็ยังคงชูช่ออยู่นะครับ ยังคงชูช่อ เปล่งประกายในยามเช้านะครับ ก็อยู่นานแล้วนะครับ ดอกนี้ก็เขาก็มีอายุอยู่หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยัง คงจะเป็นสีที่สวยงามนะครับ ครับทางข้างหน้านะครับ เป็นทางโค้งลงไปนะครับ บรรยากาศข้างบนนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงแต่ก็เป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอก ตัวนี้จะเป็นดอก อินทนิลนะครับ ต้นอินทนิลตัวนี้ ครับก็รวมรวมเข้ากับ ต้นสะเหลานะครับ ตอนช่วงช่วงที่เขาออกดอกเต็มก็จะสวยมากนะครับ แต่ช่วงนี้ เขาก็จะร่วงลงบ้างนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ นำพามาให้ชมนะครับทุกท่านครับ ครับนี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเดินนำหน้ามาเพิ่งตามมาทันนะครับ เจ้าสำรวจนะครับ เจ้าสำรวจ เขาจะเดินสำรวจไปทั่วเลยครับ ความรูปหล่อครับ เจ้านี้รูปหล่อครับ ก็เป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ ตอนเช้ารถก็จะโล่งนะครับ โล่ง ข้างหน้าก็เขาก็คอยอยู่ข้างหน้านะครับ นี่วิ่งมาแล้ว เขาวิ่งมาก่อนนะครับ พวกเด็กๆทั้งหลาย เจ้าสำรวจทั้งทั้งหลายเขาก็จะวิ่งเข้าป่าบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นความสนุกสนานของพวกเขาครับ เพื่อนเขาเยอะครับ เพื่อนเขาเยอะ ก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราเดินเล่นกันดีกว่านะครับ ทุกท่านครับ ก็เป็นลูกสมุนนะครับ คอยคุมนะครับ เจ้าตัวนี้น่ารักนะครับ รูปหล่อด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ครับเขาก็วิ่งเล่นตามภาษานะครับ เราก็จะเดินสำรวจดู สำรวจดูดอกไม้ครับ ดอกไม้ ดอกสวยๆครับ แต่ก็เป็นอยู่ข้างทางนะครับ ก็จะขึ้นของเขาเองนะครับ ก็สวยงามครับ สีส้มสีเหลืองนะครับ ในตอนเช้าครับ แดดรำไรก็สวยนะครับ สวย ครับก็มีเสียงนกเสียงการ้องกันสนั่นนะครับ แต่ว่าเราก็จะบันทึกเสียงได้ยากนะครับ เพราะว่าเสียงเขาก็จะอยู่ไกล แต่ในยามเช้าแสงที่ส่องออกมาส่องสู่ต้นไม้มองก็เป็นสีส้มสีทองนะครับ ดูแล้วก็สวยงามครับ ในช่วงบรรยากาศดีๆนะครับ ทุกท่านครับ ข้างบนครับ ข้างบนก็จะมี แสงทองรำไรนะครับ ที่ส่องออกมาก็จะเป็นสีสันที่สวยงามครับ เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับ ครับทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศดีๆในยามเช้ากับแสงทองรำไรที่ส่อง กระทบกับใบไม้นะครับ ครับก็เป็นสิ่งที่เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับ มองแล้วก็ชื่นตานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับบรรยากาศดีๆในยามเช้า ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ